พิกาโลมาแล้วมึงเห็นพิกาโลไหม
ใส่กูว่าแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ใครเจอดัมมี่เก็บมาเผื่อผมไหมนะ ประสบการณ์เดิมอีก
ไม่เจอ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็ที่ผม
ไอ้แบบตรงนี้ไม่ต้องวิ่งเยอะ
แหวะทุกอันที่เป็นน้ำวิ่งตอนนี้อุ้ยพิกโกโล
พิกาโล
ละครผมมันจะมีปัญหา
เดี๋ยวกูเอาอย่างฉามาเดี๋ยวอย่าให้กูเอาอย่างฉามานะไอ้สัตว์
ตัวละ ตัวละครผมมีปัญหาเรื่องวิ่งไหมพี่ตัวนี้ไม่มีใช่ไหมมันเป็นตัวคลาสสิกอะ
เอาก็ได้ ไอ้ก้ามเหรอ
น่าจะ
เราจะสิงกันนะเกมนี้
จะบอกว่าไอ้ก้ามตามตามสถิติแล้วไอ้ก้ามจะโดนก่อนเพื่อนนะ
ใครเจอซิกไม่ใช่แล้วบอกผมนะครับรับเจ็บรับจบรับเก็บ
เออคือมึงใส่ตัวแบบเนี้ยมึงไม่ให้คนอื่นรู้ได้ไง
เกาะพี่เกาะ
ว่าเป็นมึง
ทราย
คือไอ้ก้ามมันจะโดนยิงก่อนนะ
อ้าว
อ่า
เอาไปละ
ตามสถิติก็คือมันโดนก่อนเพราะ
เอาดิ
ใช่ใช่
ไอ้ไอ้ยุบมันโดนบ่อย
เอาละ
อายุเล่า
พูดอีก
ไม่มึงดูดิกูวิ่งแหลมตลอดเลยเหี้ยสมควรตายอยู่บางที
ประสบการณ์
แล้วดูผมผมใส่โฮเอ็กมาเองอ่ะ ด้วย แถบลายอ่ะเอา
ทำไม
ใส่ของ
ไปไป
เพื่อนวิ่งกัน
แรง
โรงพยาบาลมะ
คนละทางกับกูเนี่ย
ขึ้นปีนแล้วโรงพยาบาลมีให้โดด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 
เฮ้ย คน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 
บอกซ้ายนะเข้าตรงกลางหน่อยคนนึง
ผมเข้าเองเขาต้องการเองไว้ใจไว้ใจ สุดท้ายไว้ใจผม
อ๋อ
อ้าว
สองตัวสองตัว
ยอมยอมยอมมาแล้วมาแล้ว
เอาดิเอาดิดิ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
ตายตัว
บดบดบดผมมาแล้วพี่ชาย
หมดจริงเปล่าหมดจริงเปล่าเอาหมดหมดหมดเดี๋ยวเก็บของให้ไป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 
เอออ่ะนอนผมนอนในเป็นศพพี่ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ไปไปเดี๋ยวเก็บของให้
นั่งดูดก็ได้นะไม่ต้อง
อะไรพี่เนียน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 ผมจะไม่ยอมเหงาอีกแล้ว
โอเค
ตาที่ผมเหงานี่แม่งแชมป์ไอ้สัตว์ตาที่กูอยู่ยาวนี่กูตายคนแรกนี่แม่งไม่แชมป์เกมมันยากอ่อนน่ะ
ไอ้
<laughs>
ตัวไม่เข้าข้างอ่ะ
เกมดีเกมดี
เป็นคุณภาพ
ไม่ด่าเกมเราด่าเราด่าแม่ง
อ่ะ
ด่าคนที่ยิงเรา
อ่าต้องด่ามัน
จะเปิดไม่ได้นี่บอกเลยนะไม่ไม่ไม่มีไม่มีดับนะ
เปิด เปิดได้
เปิดได้ดีทำไมเปิดไม่ได้อายุ
เอาเลย
ใช่เหรอพี่
ด่าทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ใช่เหรอ
มึงตั้งค่าเป็นเปล่าลองตั้งค่าเออ
อ๋อต้องตั้งค่าอ๋อแต่ว่าผมจะปิดเป็น default มันได้เป็นปิดใช่ไหม default ของมันอะ
นี่ตั้งในเกมได้เลยเนี่ย
เลือกไมค์อ่ะ
option อะไรนะ
แต่
voice voice เหรอ input เหรอ
อ่าไว้ไอ้
เอ่อว่า input in out input
แล้วก็เลือกเลือก driver เองเห็น
ที่เจอสโคปไกลโคตรเยอะเลยว่ะ
driver ปะ
แต่
microphone input driver อันเนี้ย
แต่คอแตกเอา
output driver น่ะ
เจอ scope ไกลเยอะมากเดี๋ยวเอาไปเผื่อ รอบนี้เด็ดรู้แน่เลย
อืมเดี๋ยว
ดอกไปหน่อยตัวมึงวะเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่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 อยู่ข้างหลังอยู่คนเดียวเนี่ยลำๆเนี่ย
มันโล่งอยู่
ไปยิวเราแหลมไปนู่นเนี่ย
จะเข้าไปเอาไปให้
ของของ ผมมียาเล็กสองอันอะแต่สปอนเซอร์
มีสโคปไกลสามอันละ
กูมียาเขียวสามมัน
สปอนเซอร์สามขวดอะ ผมเก็บสปอนเซอร์ไว้เยอะรอบเนี้ย รับรองไม่ตกไม่ไม่ตกเครื่องรอบเนี้ย
ฝาก
เฮ้ย
เอ้า
anti-cheat อะไรอะ
หลุด
เขาเขา
ยิวทำอะไรอ่ะอ๋ออีกแล้ว
ต่อได้ไหมเขาต่อได้ไหม anti-cheat พี่
ไม่ได้ไม่ได้เกมนี้หลุดแล้วหลุดเลย
โปรเหรอ
โอ้ยเกมมันยากออน
เกมคุณภาพ
เยี่ยวเหรอ
กูชอบสำเนียงมั่นว่ะ
พี มันจะเกิดแล้วว่าผมผมพูดตาที่ผมได้คิวแล้วจะเกิดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เออ
กำลังได้ไฮไลท์อะต้นเกม
โอ
อุตส่าห์ได้คิว
้ เกมหมาแต่เราก็เล่น โอ้ยคุณกิต
คุณภาพ
กูอยากชอบเลย
เดี๋ยว
ไงยุบปะ บูให้มันจบจบเลย
เนี่ยกูกำลังวิ่งกลับไปหาเอาสโคปไกลไปให้
มามา
โอ้ยตาย
มึงอยู่ไหนกันเพื่อน
อยู่ข้างบนเนี่ย
ตามบ้างเลยเพื่อน ยุบมีคนตามหลังมา
มึงก็โดนยิงก่อนหรอกมึงหันหลังให้ทางแล้วนะ
ลองก่อนของที่ผมได้มาเผื่อผมจะร่ำจะรวย
เราสโคปกันไหม จะดรอปให้ในโกดัง
ได้แล้ว ฉันได้แล้วจ้า
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูเก็บ
สโคปเอาใครจะเอาสโคป
กูเก็บแฟดไว้เล่นสเต็ปแฟดไอ้เหี้ยเนี่ย
สโคป
ได้เลยจ้า ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยไปไปกลางสะพานเนี่ย อย่า
ไปเดี๋ยวเลย
พี่พี่ผมไปแล้วพี่กำลังมา
ตรงไปนะ
ได้ได้ได้
โอเคครับเจอกัน
บอลแล้วครับครับเฮีย
สวัสดี
อ่า
เซ็งว่ะ
ครับ
แชมป์ก็ไม่ได้
นั่นแหละเอาคลิปนั้นเราไปลงเลยอ่ะเดิน
ไม่
อ่า
เดินโง่
พี่ผมผม
ดังดู
ผมไม่ได้คลิปผมเป็นทุกรอบที่ผมมาเล่นเฉยๆเล่นแบบว่าเอาสนุกอ่ะแต่อยากได้แชมป์อ่ะ
อ่ะก็ได้แล้วนั่นไง
ไม่ได้เลยพี่
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ได้แล้วนั่นไงอยู่เฉยๆก็ได้เลย
กดแท็บดูดิไอ้เช็คด้านหน้าดูดิมันขึ้นมาได้
โอ้ปีน้อง เกมโอ้ย มาเดี๋ยววันหลังมาน่าจะไม่หลุดบ้างอันนี้ไม่อัดคลิปแอบไม่ได้
ทักทักเฟซมาแล้วไงอยากเข้ากลุ่มลับมีกลุ่มลับอยู่นะ
เดี๋ยวก็ตั้งมาแล้ว
มีกลุ่มลับจริง
มาอยากได้แชมป์ก็ไม่ได้แชมป์นานละ ไม่ใช่ไม่ได้แชมป์นะไม่ได้เลยดีกว่าเล่นเล่นคนเดียวยากมากเลยแชมป์อะ
ยากยากเดี๋ยวนี้มันเล่นติ่มกันใช่ไหมเลย
น้องโคกเขาจะได้กินไหมนะ
ไปละเตือนครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับ
โคกเขาจะได้กิน
ครับ
ก็รับข้าว
แตกกัน
ตรงไหนแตกลูก
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ซ้ายแตกเหลือตรงกลาง ขึ้นเลยขึ้นเลย
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่กูยิงขามันอยู่ ออกออกนี้ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้
โอ้ มีจะตัวมา
ยุบรอก่อนยุบรอก่อน ยุบรอก่อน
ใจเย็นนะยุบใจเย็น
ตาย
ด้านหลังกู
เห็นละเห็นละ ตาย เปิดสเปรย์ให้ด้วย
เฮ้ยกูปาแฟดยุบระวัง
มาไปไหน
ตุ้ม อ้าวโดนโดนโดน
มันอยู่ไหน มันอยู่นี่ปะ ในนี้ปะ
เออ โอ้โหสเต็ปแฟดไอ้เหี้ยได้ว่ะ เหี้ยจัดเลยปาดหน้ามัน งงนะ งงนะดิ ไอ้เหี้ยกูรูดมันกูรูดมันอย่างไกลอายุแม่งตายไอ้เหี้ย
เออ มีตัวมามีตัวมามีตัวมา
เอาโดดเหรอ
โดดลงมันโดดลง
ไปดูขอบที่ไปดูขอบที่มันจะปีนมะ
ขออนุญาตไปหยิบของเล่นก่อนไอสัตว์กระสุนหมด
มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
มันอยู่ข้างใต้ยิงผีว่ะ
แตก เฮ้ย
ข้างใต้แตกใช่ปะ
ไอดีนี้กูว่ามันไม่ใช่แล้วไอยุบ
เอ้ยมึงเอาจังวะ ไอสัตว์อินบอร์ดมาปะเนี่ยมึง
ไอดีโปรเปล่าไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยจริงกูว่ามันน่าจะใช่ ใคร forward กิจปะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มึงดูมึงดูตรงนั้น
กูใส่ปีกแล้วมันดูเลอะเทอะเลอะเทอะยังไงไม่รู้ว่ะ
ดูตรงแท็บ อืม
หุยมึงเอายาวะมึงดูนี่มึงดูกองนี้นี่
นะ จมยา
มึงอยากได้ยาวะล่ะเอานั่นน่ะ
โอ้
บอลเอาเอ็มปะ
มีคนไอ้สัตว์เยอะ
ไอตัวเมื่อกี้ไหม
แล้วเดี๋ยวกูดูทางขึ้นให้นะ
ถอยกันไหม เราไม่จำเป็นต้องยัดทุกเกมก็ได้นะ
หน้ากูโดนเพื่อน
มีอีกมีอีก
โอ้ พี่พี่พี่กูจะตายไอ้ห่า หน้ากูวะ
ยังอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวผีดิ
อย่างเงี้ย
มันไม่ขึ้นหลุมอ่ะ
ฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เคลียร์ผีหน่อยทางขวา
ยังอยู่อีกเหรอ
แรงไกลแค่มา ไอ้บอลดูตรงศพตัวนั้นนี่
มึงโดนเข้าจากไหนอะ
ฮะ
ตรงทางโค้งมึงอ่ะ
กูหาศพตัวนั้นอยู่ศพตัวนั้นไปทางไหนวะ
บอลก่อเหล็กตัวนี้บอล
ว่าว่า
ก่อเหล็ก
ทางโค้งอยู่ทางโค้งอยู่กูเห็นตรงตัวทางโค้งละ
โอเค
ตัวทางโค้งมีตัว
โอเค
ดูนี้
บอลใต้สะพานนั่นนะ
เดี๋ยวกูมีระเบิด
มันกำลังจะปีนข้างบอล
เออเดี๋ยวล็อกให้
มันปีนตรงไหน
กินข้าง
ปาระเบิดได้ปะ
ไม่ถึงอ่ะ ปาไปแล้วเมื่อกี้
มันอยู่ตรงไหนวะมาจุดให้หน่อยดิ
ใต้ใต้ตอหม้อใต้ตอหม้อ
เอ้ย เดี๋ยวกูกระโดดลง รอได้ปะ
ฝั่งกูมองไม่เห็นโอเค
ตายหมดปะ
เหลือตัวนึงบอลโดดได้
ตรงไหน
ต่อหม้อแรกอ่ะ
ตรงนั้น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 
หมดปะ
หมดหมดหมดสองตัวใช่ปะ
เออ
ฝั่งกู
หยุด
หมดแล้วหมดแล้ว
มีสอง
เหลือเหลือทางยุบเหลือทางยุบตอนเนี้ยเดี๋ยวจะกลับไปละ
ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
มันไม่ดันใช่ไหม
เดี๋ยวกำลังกลับไป เอาบอลกลับไป
ซ้ายหนึ่ง
ไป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 กำลังวิ่งไปอยู่
อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันโดนวงแดก อยู่สะพาน
โอเค
สะพานนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคละ
เจ็บเจ็บหนักเข้าหัวไปสองเม็ด
โดดลงข้างล่างเหรอ
กูโดดซ้ายได้
มันโดดลงข้างล่างเหรอ
ให้มันนอนนอน
นอนนอนนอน
โดดไปแล้วโดดไปแล้วตัวนึง เต็นนี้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 
โอเคโอเค
ข้างบนสะพานไม่มีแล้วใช่ปะ
ไม่มีละ อยู่เต็นอยู่เต็นเห็นปะ
รออยู่รอดัก
ต้องเหลืออีกสองเปล่าวะเล่นไหนวะ
แถวนั้นแหละ
ลองก่อนก็ได้
ก็ตัวนี้หมดแล้วก็เหลืออีกตัวนึงเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ในเต็นท์ยังอยู่ใช่ไหมโท
ตัวเดียวกันปะ
เหลือสองตัวมีผู้ชายตัวดำอ่ะโดดไปยัง
อ่าไอตัวนู้นใส่หมวกฟ้าตัวดำใช่ปะ
ระวังแล้วกันถอยมาวงวงเราได้เปรียบถอยมาก่อน
กำลังวิ่งกลับไปอยู่
ถอยไปถอยกลับเนี่ยไปทางโรงพยาบาลอ่ะ
กูอยากได้แม็กสามสิบว่ะ
เออมันถอยไปนู่นแล้วมันถอยไปนู่นแล้วตัวนึงหมวกฟ้า
ยกมาที่กู วิ่งตามหลังกูนะวิ่งตามหลังกูนะ
เอาเลย มึงตัวไหนเนี่ยโอเค พอแล้วบอล
โอเคโอเค
เอาอะไรอีกปะ
ไม่เอาแล้วพอแล้ว ยาอย่างเยอะเลย
บอลมาเม็ดคิดไปแท้ง
มามา
ขึ้นหลังคาเลสโซลองอะได้อยู่ มันจะไปมันจะไปหลังตึกเนี้ย
ใช่เนี่ยส่องตรงนี้ไว้เดี๋ยวกูวิ่ง
นี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งครบหมดแล้วหมดแล้วอยู่ฝั่งนู้นสองตัว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หนึ่งแล้วก็ขวาสอง
โอเค
ตีผีนะไปเงียบเลย
มันเหลือแค่สองตัว
ที่จริงเรารู้วงเราไปอยู่ข้างล่างคนหนึ่งก็ได้นะไปอยู่ตรงกระสอบ
อุ้ย
เนียนลงไป
มันยิงมึงเหรอ
ไม่ไม่หมดละ
เนียนไปอยู่กระสอบคนหนึ่งนี่ตรงรถเมล์อะ
โยมมึงอยากจะเล่นตรงไหน
เดี๋ยวกูไปเล่นกระสอบให้กูชอบ
โอเค
นู้นนู้นนู้นอยู่นู่นตัวนึงไอ้สัส
ตรงไหน โอ้โหห้องอะไรกู แสดงว่ามันคุณภาพละ อีกตัวไม่น่าจะเอาเพื่อนนะ
ไหนอยู่ไหน
อยู่บนอยู่ด้านบนอ่ะ
อ๋อไอตัวผู้ชายนะ
อ่าแล้วก็
ใช่
เออตัวนั้นมันอ้อม
เหลืออีกตัว ตัดตัวหลังตัวเดียวมันที่อยู่แล้วเพื่อน
เดี๋ยวที่นั่งเสียง
แตกเหลือบนเขาตัวเดียวเอาเลย
บนเขาตัวเดียวใช่ไหมโอเคไปไปไป
เอาเลยไปเลย เอาว่ะ หมด
ยังไงวงก็ไม่จบเขาอ่ะเพื่อน
แค่แปะกระสอบก็ได้ เก็บ airdrop ดิ
เดี๋ยวกูเก็บไป โอ้โห ก็ไม่มีสไนเหมือนเดิม
แปดคิวอ่ะโอ้โหได้เดือดอีกแล้ว
ได้กี่คิวได้สามคิวห้าร้อยสี่ร้อย
สไนไร้สัตว์